สวัสดีค่ะนางสาวธิดารักชื่อวันนี้จะมาพูดการโน้มน้าวใจเรื่องการใช้กระดาษค่ะ ใช้กระดาษอย่างคุ้มค่าเพื่อโลกที่ยั่งยืน ทุกคนเคยคิดไหมว่ากระดาษแผ่นหนึ่งมีค่าแค่ไหนหลายคนอาจมองว่ากระดาษเป็นเพียงสิ่งของที่หาได้ง่าย แต่รู้หรือไม่ว่าการผลิตกระดาษ1ตันต้องใช้ต้นไม้ถึง 17 ต้น และใช้น้ำมากกว่า 26,000 ลิตร ปัจจุบันโลกของเรากำลังเผชิญปัญหาสิ่งแวดล้อม จากการตัดไม้ทำลายป่า การลดใช้กระดาษหรือใช้กระดาษให้เกิดประโยชน์สูงสุดเป็นสิ่ง ที่ทุกคนสามารถทำได้ง่าย เช่น ใช้กระดาษสองหน้าให้เต็มที่ก่อนทิ้ง ใช้กระดาษรีไซเคิลแทนกระดาษใหม่ เปลี่ยนจากการพิมพ์เอกสารมาใช้ไฟล์ดิจิตอลแทน และเราจะได้อะไรจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆนี้ 1. ลดการตัดต้นไม้และช่วยลดภาวะโลกร้อน 2. ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อกระดาษ 3. ลดขยะและช่วยให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น หากพวกเราทุกคนร่วมมือกันเพียงเล็กน้อย โลกของเราก็จะมีทรัพยากรเหลือใช้สำหรับรุ่นต่อไป เริ่มต้นวันนี้ด้วยการใช้กระดาษอย่างคุ้มค่าขอบคุณค่ะ